สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาไปชมคอมเมนต์ชาวกัมพูชา หลังดีใจกันใหญ่ที่เห็นเจ้าหญิงน้อยแห่งกัมพูชา ใส่ชุดไทยออกสื่อดังของจีน แฟชั่นชุดไทยคว้าใจชาวกัมพูชาอีกครั้ง เจนน่า เซเลบชื่อดังลูกครึ่งเขมรฝรั่งเศส ขึ้นโชว์ชุดไทยพระราชนิยม และสอนรำไทยในเวทีประเทศจีน ชุดไทยพระราชนิยมกำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต และเข้ามามีบทบาทในการสื่อสารวัฒนธรรมของประเทศกัมพูชาอย่างชัดเจน หลังจากที่ชาวกัมพูชาได้ประกาศเป็นเจ้าของชุดไทยอย่างเต็มตัว โดยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในเวทีประกวดนางงามเท่านั้น แต่ในงานแสดงวัฒนธรรมประจำชาติต่างๆ ชาวเขมรได้หันมาใส่ชุดไทย สไบ ผ้าถุง โดยเฉพาะชุดไทยพระราชนิยม พร้อมประกาศด้วยความภาคภูมิใจว่า นี่คือชุดประจำชาติของเขมร รวมถึงยังเปลี่ยนแปลงความรู้ความเข้าใจในชุดดั้งเดิมของตัวเองทั้งหมด หลังได้รับอิทธิพลจากไทยอย่างหนัก ยอมลืมรากเหง้า ทิ้งชุดซัมปอตไว้เบื้องหลัง หันมาแต่งกายตามละครไทยหมดสิ้น ล่าสุดสื่อเขมรได้ลงข่าวว่า เจ้าหญิงน้อยนโรดมเจนน่า ได้เข้าร่วมในรายการทีวีจีน ซึ่งกลายเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ โด่งดังเป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่ง นอกจากการแสดงแล้ว เธอยังแสดงการร้องเพลงภาษาจีนร่วมกับเด็กชาวจีนอีกด้วย พร้อมด้วยการแสดงการรำชื่อดัง จากคณะนโรดมบุปผาเทวี จากที่ดูในรายการนี้ เห็นได้ชัดว่าเจ้าหญิงน้อยนโรดมเจนน่า ได้แต่งชุดไทยพระราชนิยม พร้อมประกาศว่าเป็นชุดประจำชาติของกัมพูชา ในรายการที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชา รวมถึงสอนท่ารำไทยกับพิธีกร และออกตัวว่านี่ชุดประจำชาติเขมร เพื่อทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจผิดในสาระสำคัญ และไม่ได้ชี้แจงว่านี่คือชุดไทยและรำไทย ที่กัมพูชาได้รับอิทธิพลจากไทย บทบาทล่าสุดที่เซเลบคนดังเขมร ที่เน้นการนำเสนอวัฒนธรรมไทย ในลักษณะที่สวยงามมีเสน่ห์ และต้องการสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของวัฒนธรรมกัมพูชา ได้ถูกส่งต่อไปยังทั้งประเทศจีนและทั่วโลก ผ่านทางช่องทางข่าวสารที่มีนักวิเคราะห์ และผู้ร่วมประกอบที่มีชื่อเสียง ทำให้ผลงานของเธอได้รับการรับรู้และความสนใจอย่างสูง หากแต่ในระดับรัฐบาล นายกฮุนเซนของกัมพูชา ก็เคยออกมาเตือนว่าโปรดอย่าใส่ชุดไทย อย่าเห่อชุดไทยตามละครไทย ให้หันมาใส่ชุดประจำชาติของเขมร และส่งเสริมวัฒนธรรมกัมพูชาที่แท้จริง แต่หาได้หยุดยั้งอิทธิพลที่รุนแรงของวัฒนธรรมไทยได้ ทำให้วัยรุ่นเขมรทั้งน้อยใหญ่ ต่างแห่ใส่ชุดไทย เคลมวัฒนธรรมไทยอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทั้งที่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งในพิพิธภัณฑ์ ทั้งสแตมป์ สื่อการเรียนการสอน รูปภาพต่างๆ มีการบันทึกไว้เสมอว่าชุดและวัฒนธรรมกัมพูชาเป็นยังไง แต่ทั้งหมดกลับไร้ความหมาย เหมือนถูกล้างบางและล้างความคิดจากวัฒนธรรมไทย โดยที่ในภาคประชาชน ทั้งไทยและเขมร เริ่มมีการต่อสู้และพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนัก แต่ในระดับภาครัฐของไทย ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง เนื่องจากอาจกังวลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จนชาวเขมรรากหญ้าต่างค่อยๆซึมซับและรับเอาวัฒนธรรมไทยมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโกหกทีๆทำให้เข้าใจผิดว่าคำโกหกคือเรื่องจริง แอดมินมีคอมเมนต์ชาวกัมพูชาบางส่วนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้มาให้ชมด้วยค่ะ คอมเมนต์ที่หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันและเผยแพร่วัฒนธรรมอาณาจักรเขมรและเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมตั้งแต่ยุคอังกอร์ คอมเมนต์ที่สอง สุดยอดเลย นี่คือการโปรโมทความเป็นต้นฉบับของกัมพูชาอย่างแท้จริง เราต้องใช้ผู้มีอิทธิพลต่อสื่อต่างประเทศแบบนี้ เพื่อแสดงความเป็นเขมรต่อชาวโลก คนอื่นถึงจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วกัมพูชาของเราร่ำรวยวัฒนธรรมแค่ไหน คอมเมนต์ที่สาม บอกตรงๆนะ แม้ผมจะเป็นชาวกัมพูชา แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการเห่อชุดไทย ผมไม่เชื่อว่าพวกคุณไม่รู้ว่านี่คือชุดไทย ต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมไทยมีความเข้มข้นและรุนแรง ยากที่ชาวกัมพูชาจะต้านทาน แต่การรับเอาวัฒนธรรมของผู้อื่น ไม่ควรที่จะทิ้งวัฒนธรรมของตัวเอง ผมว่าจะดีมากกว่า หากเราเชิดชูความเป็นเขมรแท้ๆของเรา ให้พวกเขารู้ว่าเขมรเราก็มีดีและสวยงามเช่นกัน คอมเมนต์ที่สี่ ตอบคอมเมนต์ที่สามว่า ไอ้ลูกเสียม เอ็งไปอยู่ไทย รับงานไทยมาใช่ไหม ใช้ชีวิตหรูอยู่สบายจนลืมความลำบากของคนบ้านเรา ไปหากินอยู่ไทยจนหัวใจยอมกลายเป็นไทยไปหมดแล้ว คอมเมนต์ที่ห้า ตอบคอมเมนต์ที่สี่ว่า ผมเรียนที่ไทยก็จริง แต่ผมก็รักกัมพูชาประเทศบ้านเกิดของผม ผิดหรือที่ผมอยากเห็นความเป็นกัมพูชาที่แท้จริง ไม่ใช่เห็นคนกัมพูชาใส่ชุดไทย แม้แต่กุนขแมร์ก็อย่าไปลอกเลียนแบบมวยไทย ให้พัฒนาของเราเอง ลูกหลานจะได้ภูมิใจได้เต็มที่ ว่าเรามีวัฒนธรรมของเราเองเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ที่หก ตอบคอมเมนต์ที่ห้าว่า พวกกบฏขายชาติ ขายตัวไม่พอยังขายหัวใจให้ต่างชาติ สมควรตายอยู่ที่นั่น ไม่ต้องกลับมา คอมเมนต์ที่เจ็ด สวยงามมากเจ้าหญิงน้อย ด้วยรักและเคารพเจ้าหญิงเขมรของเรา คอมเมนต์ที่แปด เราภูมิใจในตัวเจ้าหญิงตัวน้อยมากๆ คอมเมนต์ที่เก้า คนไทยจะเข้ามาอิจฉาเราในเรื่องนี้ พวกเขายอมรับไม่ได้ หากเขมรได้ดีและมีชื่อเสียงในสายตาชาวโลก คอมเมนต์ที่สิบ ภูมิใจในตัวเจ้าหญิงเจนน่าของฉัน คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด ภูมิใจในเจ้าหญิง เพลงและทำนองนี้ทำให้ฉันหลงรักอย่างลึกซึ้งกับวัฒนธรรมเขมร สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลก ด้วยพรสวรรค์และหัวใจของคุณ ขอบคุณ คอมเมนต์ที่ สิบสอง เจ้าหญิงเจนน่าแห่งกัมพูชาผู้งดงาม ทรงสวมชุดเขมรของเจ้าหญิงโซมา กระโปรงและผ้าคลุมหน้าจากศตวรรษที่หนึ่ง คอมเมนต์ที่ สิบสาม ฉันควรจะรู้สึกโกรธหรือปล่อยให้พวกเขาเล่นกันไป งงมากตอนนี้ คนเขมรบิดเบือนการรับรู้ขนาดนี้ได้ยังไง คอมเมนต์ที่ สิบสี่ มันน่าทึ่งมากเจ้าหญิงน้อยของเรา ขอบคุณที่เผยแพร่วัฒนธรรมเขมร ขอบคุณที่ทำให้โลกรับรู้ว่าประเทศไหนคือต้นฉบับ ประเทศไหนคือสำเนา คอมเมนต์ที่ สิบห้า ขอขอบคุณทีมงานกัมพูชาและจีนสำหรับการอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีนครวัด และขอขอบคุณ ซี ซี ที วี เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เตรียมงานอันแสนวิเศษนี้ให้โลกได้รับรู้ คอมเมนต์ที่ สิบหก กัมพูชาและจีน มีมิตรภาพอันดีและยาวนาน คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด นี่คือประเทศของฉัน นั่นคือเจ้าหญิงน้อยแห่งกัมพูชา ฉันชอบจีน ขอบคุณจีนและ ซี ซี ที วี นี่เป็นการรำลึกถึงกัมพูชา และเจ้าหญิงน้อยแห่งกัมพูชา คอมเมนต์ที่ สิบแปด ฉันเป็นชาวกัมพูชา และฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อวัฒนธรรมของฉันโด่งดังในต่างประเทศ ฉันไม่รู้ภาษาจีนมากนัก แค่แปลได้บางส่วนเท่านั้น คอมเมนต์ที่ สิบเก้า ขอบคุณมาก ซี ซี ที วี หนึ่ง จีน ฉันภูมิใจในประเทศของฉันมาก คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ เจ้าหญิงน้อยแห่งกัมพูชา สวัสดีทุกคน ฉันเป็นคนกัมพูชา และฉันชอบจีน ตอนนี้ฉันกำลังเรียนภาษาจีน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด ในที่สุดเราก็สามารถเห็นอังกอร์ของเราบน ซี ซี ที วี แล้ว ขอบคุณเจ้าหญิงของพวกเรา ขอบคุณ ซี ซี ที วี คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง แม้ว่าฉันจะเกิดที่กัมพูชา แต่ปู่ย่าตายายของฉันก็มาจากประเทศจีน ฉันจะเดินทางไปบ้านเกิดในช่วงปลายปีนี้ ที่เซี่ยงไฮ้และปักกิ่ง คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสาม ช่างเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยที่สวยงามจริงๆ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ เพิ่มคำบรรยายภาษาอังกฤษจะดีกว่า ชาวโลกจะได้เข้าใจด้วย เรารักคุณจีน คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า ขอซับไตเติลเป็นภาษาเขมร หรืออังกฤษหน่อยได้ไหมครับ ฉันอยากรู้จริงๆว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร คอมเมนต์หมดแล้วค่ะ ในอดีตเมื่อพระราชาและพระราชินีของกัมพูชาจะใส่ชุดไทยในพระราชพิธีต่างๆ จะต้องมีการทำพระราชสารทรงขออนุญาตจากทางราชสำนักไทยล่วงหน้าทุกครั้ง เพื่อเป็นการให้เกียรติและตามมารยาท ซึ่งทำสืบต่อกันมาเช่นนี้เสมอ แม้แต่ชุดไทยที่มีไว้ก็มีไว้เพื่อพระราชพิธีสำคัญเท่านั้น ชาวบ้านตาดำๆทั่วไปหาใส่ไม่ได้ แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมา มีเงินมีทอง และไทยก็ทำขายส่งออกไปทั่ว จึงหาซื้อได้ง่าย และเข้าถึงได้สะดวก แรกๆก็สั่งตรงจากไทย หลังๆเมื่อเริ่มคิดได้ ว่าทำไมเราต้องไปซื้อเขา ก็เริ่มลงมือผลิตเองบ้าง สั่งของเลียนแบบจากจีนบ้าง ถึงคุณภาพและลายไม่ได้สวยหรือดีเท่าของไทย แต่ก็สมราคา และพอเอามาอ้างได้ว่านี่คือผ้าเขมรแท้ๆ เช่นเดียวกับรำไทย ที่ในอดีตทางราชสำนักไทยได้ส่งครูไปสอนให้ ทุกวันนี้คนที่เรียนในราชสำนัก ในวังในจริงๆ บางคนก็ยังไม่ตายก็มี แต่ถึงยังไม่หมดชั่วอายุคนก็ตามที เมื่ออยู่นานแล้ว คนรุ่นใหม่ก็ถือโอกาสเคลมตามระเบียบ และไม่ยอมรับ ไม่รับไม่รู้ว่าได้รับอิทธิพลจากไทย ยืนยันกระต่ายขาเดียวคือ เสียมคือโจร ปล้นทุกอย่างของเขมรไป และเป็นประเทศเกิดทีหลัง เพราะฉะนั้นแม้เราจะยืนยันและมีหลักฐานชัดเจน ว่าชุดไทยคือของไทย มวยไทยคือของไทย สงกรานต์คือของไทย รำไทยคือของไทย องค์บากคือของไทย เพลงไทยคือของไทย แม้แต่การบินไทยก็คือของไทย แต่เขาก็พูดคำเดียวคือ ก่อนนั้นทั้งหมดเป็นของเขมร แล้วไทยปล้นไป พูดแบบนี้ก็จบข่าวสิคะ เถียงไปก็เท่านั้น แบบนี้อย่าบอกว่าน้ำไม่เต็มแก้วเลยค่ะ แบบนี้เรียกว่าแก้วรั่วดีกว่า เติมน้ำเท่าไหร่ก็ไหลออกหมด ไม่มีแม้แต่ก้นแก้ว ท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ